คลิปนี้คลิปย่อยนะครับส่งลูกปลานะครับ ปลาหมอสีนะครับ 1,000 ตัวนะครับออเดอร์เข้านะครับ ก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับตามปลานะครับปลาก็จะมีลูกปลาไซส์ใบมะขามนะครับไซส์เล็กนะครับไม่ใหญ่ ใบมะขามกับตัวนิดนึงนะครับตัวนิดนึง ก็จะให้ลงให้ชมว่าตอนนี้คือแบ่งปันจริงนะครับแบ่งปันจริง แต่ออเดอร์มาเยอะกว่านี้จริงๆอ่ะแต่ผมของไม่พอนะครับของไม่พอตอนนี้ เพราะลูกปลายังเพิ่งบินน้ำครับ เนี่ยบินน้ำ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีไซส์นี้นะครับถ้าคอกนี้ใครสนใจก็เหมาได้นะครับ คอกนี้มีประมาณ600ตัวนะครับ600ตัว100ตัว คอกเหมานะครับ เหมาราคาค่อนข้างตามสภาพปลาครับและแต่รอบนะครับ แล้วแต่พ่อแม่ปลานะครับไม่เหมือนกัน อยู่ที่จำนวนครับขอเน้นเหมาก่อนนะครับเพราะผมที่ผมขายส่งนะครับขายส่งเหมานะครับเน้นเหมา600ตัวคอกนี้ก็ประมาณ 10,000ครับ600ตัวนะครับ 10,000นะครับคอกนี้ มี2ตู้นะครับ600เศษ600นิดๆนะครับไปก็600ตัว พ่อปลาแม่ปลาคู่นี้นะครับพ่อแม่ปลาเป็น PCD 95นะครับ กับปลาแดง98นะครับ นี่ครับพ่อแม่ปลานะครับ พ่อปลาไม่ได้เร่งนะครับแม่ปลาก็ไม่ได้เร่ง ส่วน ลูกปลานะครับชุด2ก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตีคอก3นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 0996699796 นะครับ 0996699796 บันทึกเบอร์นะครับแอดไลน์แล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ ขอคนที่พร้อมรับมารับเองนะครับ สำหรับลูกปลานะครับลูกปลาจำนวน ครับผมไม่มีส่งให้นะครับถ้าส่งก็คือ กรุงเทพปริมณฑลอะไรเงี้ยให้ส่ง รถแก๊ปเอานะครับ ใครถ้าจ้างรถแก๊ปวิ่งมารับได้นะครับ ก็ตามนี้ครับแจ้งเรื่องให้ทราบนะครับ วันนี้ก็เดินทาง 1,000 ตัวนะครับขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับและรับชมนะครับ ปลาฟอร์มก็เหมือนเดิมครับปลาฟอร์มก็ดูคลิปก่อนนะครับ จะอัปเดตก็ตามนั้นเลยพาราส่งปอนอเหมือนเดิมนะครับสำหรับปลาฟอร์มนะครับปลาแบ่งปันเป็นตัวๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ